ยังไม่ได้ ถ่ายซ้ายทีขวาที ขึ้นมาพังแจวอน
السيدات والسادة، يرجى الوقوف لعزف النشيد الوطني لتايلاند. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Thailand.
แต่ไม่พบไปกา
السيدات والسادة، يرجى مواصلة الوقوف لعزف النشيد الوطني لقطر. Ladies and gentlemen, please continue to stand for the national anthem of Qatar.
قسما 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 بمن رفع السماء، قسما بمن نشر الضياء، قطر ستبقى حرة تسمو فيها، سيروا على نهج العلا، سيروا وعلى ضياء الأنبياء، بسيرة العز وأمجاد اللباء، قطر الرجال الأولين وأماننا يوم اللقاء،
<laughs>
สวัสดีครับ เอ เอส พี นำคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีโดฮาคัพนะครับ วันนี้มาชมเกมครับ ระหว่างทีมชาติไทยของเราเจอกับเจ้าภาพกาตาร์นะครับ มีผมธวัฒน์เอกฉัตรนะครับ และคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลรับหน้าที่บรรยายในเกมวันนี้ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียง line up ของทาง เจ้าบ้านกาตาร์นะครับ วันนี้เปลี่ยนแปลงผู้เล่นพอสมควรเลยนะครับ ก็เปลี่ยนไปถึง หก คนด้วยกันนะครับ มีตัวจริง ห้า คนจากนัดที่แล้วนะครับผู้รักษาประตูครับ ทาง วันนี้ใช้อาลีนาเดอร์นะครับแนวรับ สี่ คนจากซ้ายไปขวานะครับไซฟาดีนอัสซาน คู่เซนเตอร์ครับ อับดุลรามาน ราชิดจัสเซมกาเบอร์นะครับแบ็คขวาดิยับทาฮา ตรงกลาง สาม คนครับอุสมาไทรีโมฮัมเหม็ด มานายนะครับ แล้วก็ทางอับดุลรามานราฟัสส่วน สามประสานแนวรุกนะครับ อับดุลลาบาดาอัลเยสบิรมิล แล้วก็ทางขวาเป็นทางโมฮัมเหม็ดโมซาลานะครับ ทีมงาน ผู้ตัดสินในวันนี้นะครับ เป็นทีมงานจากทางซาอุดิอาระเบียนะครับ ผู้ตัดสินที่หนึ่งนั้นเป็นทางอับดุลลาคาบุสนะครับ อันนี้ถือว่า เป็นเกมที่ทีมชาติไทยก็เรียกได้ว่ากำลังมั่นใจก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยไล่ตีเสมอทางซาอุดิอาระเบียมาได้นะครับ ทีมชาติไทยวันนี้ครับมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็เปลี่ยนสองตำแหน่งด้วยกันนะครับ วันนี้ผู้รักษาประตูเป็นทางธีรวุฒิสวนสันนะครับแนวรับสี่คนจากซ้ายไปขวานะครับฉัตรมงคลเรืองธนาโรจนาธานเข็มดี ทรงชัยทองฉ่ำบุคลีเหลี่ยมดีแบ็คขวานะครับ ตรงกลางสองคนครับดิออนพิชเจมส์เรฟานดอลลอสามประสานแนวรุกนะครับสิริมงคลรัตนภูมินะครับเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ชันรงค์พรหมศรีแก้ว แล้วก็หน้าเป้าเป็นทางธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ ส่วนนี้คือสักครู่นะครับคาร์ลอสเคลอสนะครับกุนซือ ทีมชาติกาตาร์ชุดใหญ่นะครับ ถูกแต่งตั้งเข้ามาทำทีมเพื่อเตรียมลุยศึกเอเชียนคัพนะครับ ในปีหน้ากองเชียร์ชาวไทยที่อยู่กาตาร์ มีพอสมควรเลยครับที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นนี่ก็เดินทางเข้ามา เชียร์นะครับ ส่วนนี้เป็นทาง เฮดโค้ชของทาง ยู ยี่สิบสาม นะครับ ทางบูโน่มิเกลพินเฮโร่นะครับ ชาวโปรตุเกสวัย สี่สิบหก ปีดีกรียูฟ่า Pro License เลยนะครับ วันนี้นี่ก็ต้องเจอกับทางทีมชาติไทย ถือว่าน่าจับตานะครับ ทีมชาติไทยชุดนี้ นัดที่แล้วนี่โอ้โหได้ใจ แฟนฟุตบอลชาวไทยเลยนะครับ สปิริตที่ไม่ยอมแพ้สู้จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ แล้วก็ได้ประตูตีเสมอทางซาอุดิอาระเบียนะครับ เดี๋ยวดูครับวันนี้ดวลกับทาง กาตาร์นะครับ
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมนะครับ ทีมชาติไทยเราในชุดสีน้ำเงินล้วนเขี่ยเริ่มก่อน ส่วนกาตาร์ชุดเก่งพวกเขานะครับ สีเลือดหมู เกมนัดแรกไทยเราไล่ตีเสมอซาอุดิอาระเบีย สองสอง นะครับขณะที่กาตาร์แพ้ ยู เอ อี มา ศูนย์ต่อหนึ่ง เกมวันนี้มีผลนะครับต่อเกมนัดต่อไปซึ่งจะเป็นรอบจัดอันดับ แต่ว่าไทยเรามาเสียบอลตรงนี้ให้กับกาตาร์เปิดมาไม่ผ่านชันมงคลครับ โดนผลักเต็มๆเลยแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ ดิยับชาฮาย้อนคืนมา วันนี้กาตาร์มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นจากที่แพ้ ยู เอ อี มาถึงห้าคนด้วยกันนะครับ ถ้าแพ้ไทยเราในวันนี้นี่ รอบจัดอันดับนี่อาจจะต้องไป ลุ้นถึงอันดับเก้าเลยนะครับมีสิบชาตินะครับสำหรับรายการนี้ บอลของกาตาร์ใช้ยาวๆครับเจาะมาทางซ้ายของไทยเราแต่ว่าจ่ายแรงเกินไป
ลองใช้บอลยาว โจมตีนะครับ จะวางขึ้นหน้าให้กับทางดุลลาบาดา
ไทยเราเปลี่ยนสองตำแหน่งนะครับ ผู้รักษาประตูวันนี้ใช้ธีรวุฒินะครับ แทนโสพลวิทย์ขณะที่คนหนึ่งเป็นสิริมงคลนะครับที่ลงมาแทน อนันต์ยอดสังวานแล้วจังหวะนี้เราเสียเตะมุมครับสิริมงคล ทำพลาดไป
แต่มุมครั้งแรกของเกมนี้นะครับเป็นของทาง กาตาร์ ก็ถือว่า นักเตะเยาวชนหลายๆคนเนี่ยก้าวขึ้นไปติด ชุดใหญ่นะครับ ช่วงบอลโลกที่ผ่านมา ผู้ตัดสินเข้ามาเตือนในกรอบเขตโทษนะครับมีปัญหากัน รูปร่างนี่ถือว่าไม่หนีกันบ้างนะครับ สายนี่พอวัดพอเหวี่ยงอยู่
ผู้ตัดสินยัง ให้สัญญาณมาแล้วนะครับเปิดมาเสาแรกได้ตวัดยิงตรงนี้แล้ว บอลเข้าข้างประตูครับโอ้โหเกือบขึ้นนำครับกาตาร์
จะเกือบไปครับจังหวะนี้ ได้แต่มุมต่อนะครับ มี แนวรับของทีมชาติไทยเนี่ยช่วยกัน บล็อกเอาไว้ได้นะครับแต่มุมต่อเลยนะครับทางอับดุลลาบาดา
บอลมีฉลับผู้เล่นไทยนะครับเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งครับของกาตาร์กับลูกเตะมุม มาเสาแรกเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้เป็นไทยเราได้มงเต็มๆแล้วก็ออกหลังครับโจนาธานเข็มดี
จังหวะลงเหมือนจะ กระแทกพื้นนะครับแต่ว่าก็ลุกขึ้นมาเล่นต่อไว้โอ้โหไต่มุมสามครั้งติดเลยครับกดดันต่อเนื่องนะครับกาตาร์
จะมาเสาแรกเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะครับ ครับสิริมงคล
เตือน
มาจากเบลเยียมเลยนะครับ
ครับ
กับ โอ เอช ลูเวน ครั้งที่สามครับลูกเตะมุม คราวนี้เปิดไปทางไกลได้ขึ้นมงกดไม่ลงครับ ทางโอซามาอัลไทลี่ครับ
คราวนี้เปิดโรยๆนะครับ แล้วตรงนี้นี่สลับตัวประกบได้ครับ จังหวะโหม่งนี่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ทางอัลไทรี่ ยี่สิบปีนะครับ จากอัลรายาน
ไทยเราวิออฟเกมจากข้างหลังบ้านขึ้นมานะครับ เหมือนเกมแรกเลย แต่กาตาร์เองก็บีบสูงกันแล้วเราแกะออกมาได้สวยเอาละครับบุครีให้ไปที่ว่างถึงชานรงค์ บอลน้ำหนักไม่ได้ครับขาดไปนิดนึงแต่ว่ายังได้ลูกทุ่มนะครับไทยเรา บุครีทุ่มย้อนขึ้นมา กองเชียร์ชาวไทยเรา อาศัยอยู่ในกาตาร์เพียบเลยนะครับ เศรษฐสิทธิ์ครับ ขึ้นไม่ได้ย้อนมา อิราฟานข้ามมาทางขวางกะจังหวะขึ้นตรงนี้ของไซฟูดินไม่ดีครับบอลหม่งออกข้างไป ผู้เป็นดรประสบโชคโชคเหมาะนะครับเป็นโค้ชผู้รักษาประตูของไทยเรา ก็ทำงานร่วมกับอิสระศรีทะโลมาอย่างยาวนานเลยนะครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่สมัยเป็นนักฟุตบอลด้วยกันทั้งคู่นะครับกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทรงชัยทองฉ่ำครับ อิราฟานถอยลงมาเป็นตัวสุดท้ายเลยครับจังหวะที่จะบิวอัพเกมขึ้นมา โจนาธานเข็มดีครับไทยเราขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะครับ กาตาร์เองก็ แพ็กกันแน่นเลย ทรงชัย ฉันมงคลคืนมาที่ลีออนเจมส์ข้างบนมีขยับแล้วเขาใช้บอลยาวๆมาธีรศักดิ์เผยพิมายปล่อยบอลแล้ว โดนจับลำหน้าไปครับ
จังหวะนี้ดูเหมือนจะเลื่อนๆไปนะครับ นิดเดียวเท่านั้นนะครับ จังหวะออกตัวของทางธีรศักดิ์เผยพิมาย ความขยันของเขาในนัดแรกนี่แสดงให้เห็นแล้วนะครับทำประตูขึ้นนำซาอุ คู่นี้นี่เพิ่งเคยเจอกันมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ในศึกดูไบคัพ ไทยแพ้กาตาร์ไปอย่างหวุดหวิดเลยนะครับศูนย์ต่อหนึ่ง ได้ประตูจากมุสตาฟาทาเล็กนะครับ ก็อย่างที่เรียนไปนะครับ ขึ้นชุดใหญ่ไปแล้วด้วย มีชื่อติดใน ชุดฟุตบอลโลกนะครับ ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพ สองพันยี่สิบสอง
ครั้งหนึ่งที่เจอกันก็ห้าปีที่แล้วนะครับในเอเชียนเกมครับ
ครับ
เสมอกันหนึ่งหนึ่งวันนั้นไทยเราคนทำประตูคือสุภชัยใจเด็ดนะครับยิงนาทีสุดท้ายเลย
ครับ
ขวาของกาตาร์ครับ ดิยับทหารโดนบีบต้องย้อนคืนไป แต่ว่าเตะอัดตรงนี้บอลออกหลังเป็นลูกตั้งเตะของกาตาร์ครับ
ตาม บีบต่อเนื่องเลยครับแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็ โดนธีรศักดิ์ ก็จะบิวอัพจาก แดนตัวเองเหมือนกันนะครับทางกาตาร์ แต่ส่วนใหญ่นี่ก็ อายุเฉลี่ยในยี่สิบปีนะครับ ทีมชุดนี้ของทางกาตาร์
คือหลายๆชาติเนี่ยใช้ว่าเป็นรุ่น ยู ยี่สิบสาม แต่ว่าอายุจริงๆในปีนี้เต็มที่ก็แค่ ยู ยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะไปเต็ม ยี่สิบสาม ปีคือในปีหน้าเป้าหมายคือโอลิมปิกนะครับที่ฝรั่งเศส กาตาร์ทุ่มเร็วเข้ามาครับ เกมในช่วงต้นก็ ผัดกันครองบอลนะครับ แต่ว่ายังหาโอกาสจบแบบเหน่งๆไม่ได้เท่าไหร่ครับโดยเฉพาะไทยเรา กาตาร์มีครั้งหนึ่งครับกับลูกเตะมุมที่เปิดเข้ามาแล้วก็โอสมาอัลไทลี่โหม่งข้ามคาน ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทางขวาครับ ยับทาฮะโดนบีบแล้วครับ เข้ามาตรงกลาง พยายามจะเปิดบอลเร็วแต่ว่าไม่ผ่านแต่ไทยเราก็เอาบอลมาครองไม่ได้นะครับ กาตาร์เจาะทางขวาครับอับดุลลาบาดาเลี้ยงตัดเข้ากลางมา เอ้าแล้วมีชนกับผู้ตัดสินแล้วล้มลงไปครับ กาตาร์ยังได้อยู่ดูความใหญ่ของเขาครับซูน่า ย้อนมาทางซ้ายครับ ไซเฟลดิน ไปถึง ไมซาร่า ความใหญ่ แล้วหาอีกจังหวะหนึ่งก่อนที่จะเปิดไปทางไกลแรงไปเยอะเลยนะครับเป็น อี เอส ริมิวนะครับหมายเลขสิบสี่ที่เปิดลูกนี้
ก็พยายามที่จะหาช่องเจาะทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ เปิดเสียไปเองครับแล้วก็ ไทยก็บิวอัพจากแดนตัวเองนะครับ ใช้สไตล์การต่อบอล
ในช่วงการเก็บตัวแคมป์แรกของไทยเราเมื่อธันวาคมปีที่แล้วนะครับ มีการเอาโค้ชเอาเปาโค้ชนะครับศิวกรภูอุดมมาให้ ความรู้ในเรื่องของการบิวอัพเกมนะครับ ว่าต้องเล่นแบบไหน ที่ไม่ให้ผิดกติกาซึ่งก็เนี่ยครับ ไทยเราที่เราได้เห็นตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องกับลาวจนมาถึง แมตช์ก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ดูไบคัพที่เจอซาอุแล้วก็เกมวันนี้เราพยายามจะบิวอัพเกมจากหลังบ้านขึ้นมา ข้ามมาทางซ้ายครับเศรษฐสิทธิ์พักอกเอาบอลลง แต่ขึ้นไม่ได้ครับต้องย้อนไป ส่งชัยโดนบีบครับ อือหือเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราคือหลังไม่แม่นนะครับแล้วก็เสียเตะมุมแบบง่ายๆครับ
ก็ต้องระวังนะครับเล่น หน้าบ้านตัวเองนี่รอฉกอยู่เหมือนกันนะครับ ได้รับโอกาสลงสนามนะครับ ธีรวุฒิ
นี่เป็นเกมอุ่นเครื่องครั้งที่สี่ของทีมชุดนี้นะครับ ประตูเราเนี่ยใช้สองคนเท่านั้นนะครับโสพลวิทย์กับธีรวุฒิ สลับกันลงเลยครับ เกมแรกแพ้ลาวชุดใหญ่ไปศูนย์ต่อหนึ่งเป็นโสพลวิทย์นะครับ แล้วก็นัดสองชนะลาว ห้าศูนย์ ก็มาใช้ธีรวุฒิแล้วเกมล่าสุดใช้โสพลวิทย์
โอ้จังหวะนี้กลายเป็นจะ เดือดไปแล้วนะครับ บุคลีครับเดี๋ยวดูครับจังหวะที่ ประกบ เนี่ยครับแล้วก็ล้มลงไป
คือเราก็ไม่ได้ <laughs> ไปทำอะไรเขาเลยนะครับ แค่ประกบตามปกติแต่ว่ากัปตันทีมของเขานะครับจัสเซมกาเบอร์ ผลักล้มลงไปเลย
ดูผู้ตัดสินว่างไรครับก็ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้
เตะมุมนี้ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยครับ ผู้ตัดสินก็ เอาความเรียบร้อยในกรอบเขตโทษ ให้สัญญาณมาแล้วครับเตะมุมของกาตาร์เปิดมาเสาแรกเรามงทิ้งออกมาได้แล้วเบียดแย่งกันตรงนี้อ่ะแล้วไปแย่งกันเองครับไทยเรา อ่าแล้วสุดท้ายก็เลยเสียบอลให้กาตาร์เลยครับ อับดุลลาบาดาครับย้อนคืนมา มาตั้งกันใหม่ครับกาตาร์ จัสเซมกาเบอร์ ให้มาที่อับดุลลามาราชิส ยัตชาฮาครับย้อนขึ้นไป เราตั้งกันใหม่ครับเพราะว่าจากเตะมุมเมื่อสักครู่นี้เจาะไม่ได้ครับ ราชิดครับ ให้มาทางขวาดิยัตทาฮา ดิยัตทาฮาต้องย้อนไปถึงอาลีนาเดอร์ครับผู้รักษาประตู ก็ประตูนี้ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโอ้แล้วออกบอลตรงนี้